ไปนอนที่นี่ ที่ภูกระดึงอีกครับ แต่ว่าย้ายรีสอร์ททุกวันนะคะไม่ได้แบบนอนรีสอร์ทเดิม
ครับ
ครับ ก็ ก็เขาก็ ก็ปกติแล้วก็เขาก็คุยกับแม่ว่าเออเรื่องแต่งงาน อันนี้เขาคุยกับแม่เองเลยว่าเออขอแต่งงานแบบจะให้สินสอดสองล้านตอนยี่สิบบาท
อืม ครับ
ครับ เขาเขาก็คุยอะไรเรียบร้อยแรกๆเขาก็ให้คุยกับแม่อยู่จนถึงวันที่สิบผูกข้อไม้ข้อมือเสร็จโทรศัพท์ผมก็ยังไม่ได้นะครับ
ครับ
ผูกข้อไม้ข้อมือเสร็จเขาก็รับรถแห่อะไรมาก็ปกติ แล้วก็หลังจากวันนั้นอ่ะ เออเขาให้ผมอ่ะไปยืมเงินเพื่อน แบบเขาก็พูดไปเรื่อยๆยืมเงินเพื่อนมาหนึ่งแสนกับอีกหกหมื่นครับ แล้วก็ พอหลังงานแต่งไปวันที่สิบเอ็ด เขาก็หลังจากนั้นเขาไม่ให้เล่นโทรศัพท์เลยไม่ให้จับเลย
ครับ
ครับเขาก็บอกห้ามติดต่อใครอะไรแบบเนี้ย แล้วแล้วเสร็จทีเนี้ยเขาเป็นคนคุยกับแม่เองทุกอย่างเลยหลังจากนั้นเป็นแชทเขากับแม่โดย ที่ผมไม่รู้ตัวเลยเขาคือ คุยกับแม่เหมือนแบบแม่ก็ขอคุยกับผมผมก็ขอคุยกับแม่นะแบบเออไม่ได้ติดต่อแม่ตั้งสี่ห้าวันแล้วแม่เป็นห่วงนะเพราะว่าต้องคุยกับแม่นะไม่งั้นเดี๋ยวแม่ตามแน่ก็บอกเขาตลอด ครับ แล้วเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรให้ลูกน้องเขาคุยอยู่เขาจะมีนามสมมุติลูกน้องเขามา ตัวละครนะจะมีโจ้ก้อยบอมสามคน ใช่แล้วก็ หลังจากนั้นก็ไม่ได้คุยกับแม่เขาก็พาย้ายไป ย้ายไปที่ขอนแก่นอีกไปนอนขอนแก่น
ครับ
คืนหนึ่งปุ๊บ วันวันแล้ววันไปนอนขอนแก่นวันที่สิบแปด
ครับ
แล้ววันที่สิบเก้าอ่ะต้องเป็นงานแต่งใช่ไหมครับ เขาเขาก็ให้ พากลับมาตอนเช้าของวันที่สิบเก้าที่จะแต่งงานแต่ว่าพาไปนอนที่ภูเรือ ค่ะ เขาเขาก็โทรมาบอกว่า เขาก็บอกผมว่าเออผมบอกว่าเอาทำไมไม่กลับพรุ่งนี้ต้องแต่งนะ เขาก็บอกเขาก็อ้างว่าเออไม่น่างานแต่งไม่น่าจะจัดที่นี่แล้วเพราะว่าหลังอ่ะ หลังก็คือคนที่โดนหลอกไปก่อนหน้า แล้วก็ ก็คือเขาบอกว่าเพราะว่าหลังอ่ะเออตามมาป่วนงานถึงอะไรแบบนี้ค่ะ แต่แต่ก็ไม่มีงานแต่งเกิดขึ้นก็ผ่านไปปุ๊บ
อืม
วันที่ยี่สิบเอ็ดเขาไปขึ้นศาลที่อุดร ก็ไปนอนที่อุดรค่ะแต่ตอนขึ้นศาลอ่ะเขาไม่ได้ให้ให้ผมเข้าไปหรืออะไรนะเขาให้ผมอยู่กับลูกน้องเขาไม่รู้ว่าเป็นลูกน้องเขาจริงไหมแต่เขาจ้างให้มาขับรถอะไรแบบนี้ค่ะผมไม่รู้ว่าเป็นลูกน้องจริงไหม แต่หลังหลังจากวันนั้นอ่ะก็เริ่มรู้แล้วเขาก็ เริ่มรู้แล้วว่าเขาเป็นแบบหลอกให้คุยเขาเอาแชทมาให้ผมอ่ะคุยกับป้ากับเฮียเขาอ่ะที่เป็นผัวจริงเขาว่าเขาจะเรียกป้ากับเฮียนี่แหละ ใช่เขาบอกว่าเออมึงคุยกับป้าแล้วสั่งให้ผมทำนู่นทำนี่ทำนั่นแบบต้องเอาใจเขาตลอดอะไรประมาณเนี้ยครับ แล้วผมก็ไม่ค่อยทำ แต่แต่เขาอะก็ไม่ได้แบบ หมายถึงว่าทำร้ายร่างกายหรืออะไรเขาก็ให้อยู่ปกติแล้วก็ประมาณวัน ก็อยู่ห้องอยู่ห้องก็ออกไปหาอะไรกินก็นึงก็กลับเข้ามาอยู่แต่ห้องอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ไม่ให้ติดต่อใครเหมือนเดิม แล้วก็กลับมาที่กรุงเทพประมาณวันที่ยี่สิบแปดครับนอนแถวสุขุมวิทบ้างอ่อนนุชบ้าง
อืม
ก็คือย้ายทุกวันเหมือนกัน ใช่แล้วก็หลังๆเขาอะ พอประมาณวันที่สี่วันที่ห้า วันที่สี่วันที่ห้าของเดือนธันวานะครับ
ครับ
เขาเขาก็เริ่มเริ่มแบบออกไปข้างนอกเขาก็บอกว่าเออเฮียบอกว่าให้ออกไปโน่นไปนี่ไปนั่นแล้วเขาก็ไม่ได้ตั้งโทรศัพท์ให้ผมนะให้ผมอยู่แต่กับทีวีทีวีทุกวันเลยออกไปตั้งแต่บางบางคืนก็สี่ทุ่มกลับอีกทีนึงหกโมงเจ็ดโมงเช้าทุกวันใช่ครับออกไป ออกไปแบบผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปไปทำอะไรไปคุยอะไร นั่นแหละแล้วเขาก็กลับมาปุ๊บ แล้วก็ออกไปอีกอีกวันนึงก็ออกออกออกทุกวันจนถึงประมาณวันวันที่แปดวันที่เก้า หลังจากหลังจากวันที่แปดอ่ะคือ ตอนมาอยู่ที่ล่าสุดเลยก็คือตอนมาอยู่ที่โรงแรมที่อ่อนนุชครับ
ครับ
เขาก็ปล่อยให้ผมอยู่คนเดียวเลยเขาไม่กลับเลยสองสามวันแปดเก้าสิบแล้วก็ตอนวันที่เก้าเขาก็โทรมาเป็นเบอร์โรงแรมแล้วก็ ติดต่อให้ต่อสายขึ้นมาบนห้องก็คุยว่าเอออยู่ไหนอะไรแต่ว่าเรื่องซื้อข้าวหรืออะไรเขาจะมีคนให้แบบ มาคอยเฝ้าผมมาแบบมาซื้อให้ผมแล้วก็ขึ้นมาบางคนก็ขึ้นมาอยู่ด้วยผมซึ่งเป็นพี่ชายของเขา
อืม ครับ
ค่ะแต่เขาให้อยู่ด้วยตลอดเขาก็ให้เงินพี่ชายเขาแหละแต่ผมไม่รู้หรอกว่าเรื่องให้เงินให้เท่าไหร่ แล้วก็ แต่ในวันที่เก้าอ่ะผมแบบไม่ไหวแล้วแบบไม่ไหวแล้วจริงๆแบบติดใจอะไรก็คือโดนทำร้ายจนแบบไม่อยากใช้ชีวิตอยู่อยู่ต่อแล้ว เขาเขาเขาก็แบบเขาบอกว่าเออแม่ขึ้นมากรุงเทพด้วยวันที่ประมาณวันที่ห้าแล้วพักอยู่อยู่โรงแรมใกล้ๆเขาบอกว่าเออเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวแม่มาหาเขาก็หลอกผมแบบเนี้ยเรื่อยๆทุกวันบอกว่าเดี๋ยวแม่มาหาแล้วผมคนรอก็มีความหวังเขาพี่แบบเอออยากเจอแม่อยากคุยกับแม่แบบเราไม่ได้ติดต่อเป็นเดือนแล้วค่ะ
ครับ
ใช่ ก็อยากเจอเขาก็แบบเขาก็หลอกทุกวันจนแบบผมตื่นมาก็ไม่เจอ ไม่เจอเจอผมก็ถามแล้วทะเลาะกันตลอด จนผมผมก็ต่อยฝาผนังไปอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าทำร้ายตัวเองนะแต่เขาไม่ได้ทำร้าย ใช่แบบเราทนไม่ไหวแล้วแล้วก็วันที่เก้าอ่ะเขาก็โทรมาอีกผมก็บอกว่า ถ้ามึงยังไม่เอาโทรศัพท์มาให้กูอ่ะ กูไม่อยากอยู่แล้วนะกูกูจะฆ่าตัวตายแล้วนะผมพูดแบบนี้ แล้วก็ทีเนี้ยเขาก็บอกว่าถ้ามึงฆ่าตัวตายแม่มึงก็ต้องโทษกูอะไรแบบนู้นแบบนี้เป็นเรื่องใหญ่แน่ บอกบอกว่าเออกูคิดดีแล้วก็เสร็จนี้เขาก็พอวันที่สิบตีสาม เขาให้ลูกน้องเขาเอาโทรศัพท์มาให้ก็คือโทรศัพท์เครื่องนี้ค่ะเป็นของเขา
ครับ
ใช่เอามาให้ผมแล้วก็ทีนี้ผมก็แอบสมัคร TikTok ใหม่ทักหาเพื่อนเลยว่าเออว่ามึงนอนหรือยังถ้ายังไม่นอนช่วยตอบหน่อยแต่ถ้านอนแล้วไม่ต้องตอบกลับมานะผมกลัวเขากลับมาแล้วเขาแบบรู้เรื่องเราอ่ะ นั่นแหละกลัวเขาทำร้ายไงแล้วก็ผมผมก็รีบลุกแล้วทีนี้เพื่อนก็ไม่ตอบมาก็ผมก็ผมก็ตื่นเช้าผมนอนไปตีสี่ตีห้าแล้วตื่น แปดโมงก็ทักหาเพื่อนใหม่แล้วเพื่อนก็ตอบกลับมาเลยผมก็เลยบอกเพื่อนว่า
ครับ
กูอยู่โรงแรมนี้นะมึงค้นหาแล้วก็เอาเบอร์โรงแรมเอ้ยโทรมาเบอร์โรงแรมแล้วก็ให้โรงแรมติดต่อขึ้นมาบนห้องเพราะผมกลัวเขาดักฟังเพราะเขาชอบบอกว่ามีลูกน้องที่สามารถแฮ็กมือถือได้ ใช่ครับผมก็บอกว่าเออ กูอยู่โรงแรมนี้เพื่อนก็เลยโทรมาแล้วก็ผมบอกมึงประชุมสายกับแม่กูหน่อยกูไม่ไหวแล้ว ใช่แล้วก็แล้วก็มันก็ประชุมสายกับแม่ให้แม่ก็เลยบอกว่า ลูกออกมาเลยแม่รู้เรื่องทุกอย่างแล้ว ของของนอกกายหรืออะไรอ่ะไม่ต้องเอาอะไรแล้ว ให้ลูกออกมาเดี๋ยวแม่ให้ตำรวจมารับ ใช่แม่พูดแค่นี้แม่แม่แม่บอกแม่แม่ก็บอกว่า เรื่องอื่นเดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกันค่อยค่อยแก้ปัญหากันไม่ต้องเป็นห่วงอะไร ใช่ครับแล้วก็ตำรวจก็มารับก็ไปที่สนอ่าแล้วก็เรื่องบัญชีอ่ะเขา เป็นคนให้ผมอ่ะไปเปิดบัญชีใหม่แล้วก็เข้าไว้ในเครื่องเขาเขาเป็นคนใช้เองทุกอย่างเลยค่ะ ครับเรื่องก็เป็นประมาณนั้นเออแล้วก็ผมอะเวลาผมอาบน้ำหรือว่าผม แบบแกล้งหลับอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเวลาเขาอยู่ผมจะแกล้งหลับแบบมันไม่อยากทำอะไรพี่มันไม่มีจิตใจที่จะแบบ เหมือนมันเหมือนกลายเป็นคนหน่วงซึมเศร้าเหมือน นั่นแหละแล้วก็แกล้งหลับเขาเหมือนได้ยินเขาคุยแบบเรื่องแบบ ยังไงแบบจะจะแบบเออวันที่เท่าไหร่เท่านี้เท่านี้เดี๋ยวเรื่องนี้ก็จบอะไรประมาณเนี้ย แต่ผมไม่รู้ว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรว่าไม่รู้ว่าเขามีเครือข่ายที่แบบขาย
ครับ
ขายแบบของไอ้นี่ไหม
ครับ
ออกนอกประเทศอ่ะ ใช่เพราะเขาก็มีผัวจริงเขามีอะไรแต่แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามีจริงไหมกับเรื่องนี้
ครับ
แต่ผมไม่มีหลักฐานเรื่องนี้แค่ได้ยินเสียงเฉยๆเวลาเขาคุย
พี่พี่ถาม พี่ขอถามหน่อย
ค่ะ
ที่เราเล่ามาทั้งหมดเนี่ย ทำไมเราไม่ตัดสินใจหนีออกมาตั้งแต่วันแรกๆอ่ะ
หนีไม่ได้ครับถ้าผมเล่นตามเกมเขาทุกอย่างเลยเพราะว่ากลัวหนีแล้วจะโดนทำร้าย
ทำไมอ่ะ อืม
นี่ก็มีคนคอยตามคอยเฝ้าอยู่
คอยคอยตามคอยเฝ้าตลอดเหมือนเวลาไปอ่ะไม่ใช่ว่าไปแค่เขาเขาจะมีคนเดินตามหลังอะไรแบบนี้ลูกน้องแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นลูกน้องจริงไหมเพราะลูกน้องก็เปลี่ยนหน้าทุกวัน
เอาแล้วที่เราบอกว่าเราเราไปถึงตรงนั้นเนี่ย ก็มี
ค่าหวย
ผู้ชายอีกคนหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
โดนหลอกมาแบบเราเหมือนกัน
ใช่แต่ตอนนั้นผมไม่รู้
อืม
เพราะเขาบอกว่าเป็นลูกน้องของเขา
อืม
ครับ
คนนั้นก็โดนไปหลายแสน
ใช่ครับสี่ห้าแสน โดนหลอกเหมือนกันเป็นหนี้กันหมด แล้วก็พอออกมาก็รีบติดต่อเขาตอนแรกติดต่อผู้ชายคนนั้นอ่ะเขาก็คิดว่าผมยังอยู่กับเขาเขาไม่เชื่อเขาบอกว่าถ้าเป็นอาทิตย์จริงๆอ่ะโทรมาโ
ตั้ง
อืม
ทรมาหน่อยก็เลยโทรคุยกัน
อืม
เออเขาก็เล่าให้ฟังทุกอย่างเขาก็บอกว่าเออจะชวนออกมาแล้วแต่ว่ามันไม่มีจังหวะคุย เวลาผมเดินไปกับหลังสองคนอ่ะเขาจะจับตามองตลอดเลยแล้วเขาจะไปปั่นปั่นหลังว่าเออเมื่อกี้พูดอะไรกับอาทิตย์อาทิตย์บอกกูหมดแล้วแล้วก็มาพูดผมว่าเมื่อกี้พูดอะไรกับไอ้หลังอย่าไปเชื่ออะไรมันเยอะเมื่อกี้ไอ้หลังก็บอกมาหมดแล้วว่าพูดอะไรค่ะ
ทำไมเขาต้องออกอุบายในเรื่องของแต่งงานตลอดเลย
ผมไม่ทราบเลยครับอันนี้ เขาแต่ว่าเขาอ่ะพอพอเขาจะจัดแต่งงานแต่มันก็ไม่มีเกิดขึ้นจริงค่ะ
ครับ อ่ะเชิญครับ
ตั้งแต่ครั้งแรกที่รู้จักกันในไลฟ์สดที่เขามาเปย์เราเนี่ยแล้วไปเที่ยวกันจนคุยเรื่องแต่งงานระยะเวลามันเท่าไหร่ฮะ
สามวันครับ
สามวัน
ครับ
แล้ว พอเขามาคุยกับแม่
เขาเป็นคนคุยกับแม่เองเลยครับ
เรื่องจะแต่งงาน ตอนนั้นแม่คิดยังไงรู้สึกไงว่าเอารู้จักกันสามวัน
แม่ไม่รู้
คุณแม่ก็
แม่ไม่รู้ว่าคุยกันกี่วัน
แล้วตกใจเหมือนกันว่าทำไมมันเร็วเกิน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ครับแล้วตอนนั้นตัวน้องเองเนี่ยก็คือคิดที่อยากจะแต่งงานกับเขา
ตอนนั้น
ไม่ครับ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันอยู่ภาวะยังไงเราถึงต้อง
เหมือนโดน
สมยอมตามเกมเขา
เหมือนแบบ เขาพูดแบบขายฝันอะไรทุกอย่างเลยครับพี่แล้วผมอะถ้าสมมติว่าถามว่าอ่ะ เรื่องเงินอะไรแบบเนี้ยถ้ามันเขาก็พูดแบบเออจะให้แม่เงินเดือนเท่านี้แม่ไม่ต้องทำงานเท่านี้อะไรแบบเนี้ยถ้าครอบครัวสบายจริงอ่ะ ผมก็ยอมพี่
ลักษณะที่เราเหมือนถูกกักขังหน่วงเหนี่ยวเลยใช่ไหมที่เขายึดโทรศัพท์แล้วให้อยู่ในห้องเราพยายามในการที่จะขอเขาออกไปไหม
อ่ะเขาเขาพาออกไปครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ไปสองคนเขาก็มีคนมาด้วยอะไรตลอด
คือจะมีคนสะกด
เหมือนพาไปกินข้าว
คือจะคอยสังเกตและจับตาดูเราตลอด
บางทีมากินข้าวตัวเดียวอะไรกันเลย ครับ
ของของแม่ครับ เขามีการพูดคุยอะไร ทำทำให้เราเอะใจบ้างอะ
ก็ไม่มีนะ ตอนแรกอะเขาก็โทรมาบอกว่า จะแต่งงานกับอาทิตย์นะ ให้คุณแม่อะไปดูฤกษ์ได้เลย
เออ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณแม่ก็เอะใจว่าทำไมมันเร็วเกินอ่ะลูก บอกว่าอยากแต่งเขาบอกอย่างเงี้ยอยากแต่ง
อืม
แล้วก็บอกว่าเบลบอกว่าเออเขาตกสองล้านกับทองยี่สิบบาท เห็นคุณแม่ก็
จะให้
ไม่อยากเชื่อเหมือนกัน
จะให้ฝั่งแม่เป็นฝ่ายถือมาจะโอนให้แม่บ้างอะไรบ้างจะเซ็นเช็คบ้างแบบให้ลูกน้องวิ่งไปเอาบ้าง
อืม อ่า ใช่
อืม
แล้วคุณแม่ก็ไปดูวันให้ได้วันที่สิบเก้า
เออ
แล้วก็โทรมาบอกเขาว่าเออได้เลิกวันที่สิบเก้านะ อืมแล้วเขาก็ไป ดูชุดดูอะไร
วันที่เท่าไหร่ไปดูชุด
ไปดูชุดวันวันวันที่
วันที่สิบ
วันที่สิบ
วันที่สิบใช่ไหมอ่ะสิบตอนเช้า
ในสิบ สิบธันวา
สิบพฤศจิกาค่ะ
พฤศจิกาครับ
แล้วจะแต่งสิบเก้าคือสิบเก้า
สิบเก้าพฤศจิกา
ธันพฤศจิกา
คือคือตอนไปดูเนี่ยคือเขาได้คุยกับใครคุยกับแม่
คุยกับแม่ค่ะ
เห็นบอกมีวิดีโอคอลมา
ใช่ค่ะเขาวิดีโอคอลมาแล้วก็เอ่อให้ดูชุดว่าเออ
เออ เออ
ชุดนี้สวยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บอกว่าเออไปพิมพ์การ์ดอะไรเรียบร้อยแล้ว
อืม
ก็เช่าหมอลำเรียบร้อยแล้ว
แล้วเราได้เห็นวงหมอลำไหม
มาเห็น
หมอลำมีมาแค่วันที่สิบครับ แต่วันที่สิบเก้าเขาก็จะเช่าอีกชุดหนึ่งเขาก็จ่ายมัดจำไปทิ้งฟรีๆหมอลำก็ยังแจ้งความเขาอยู่ครับอีกชุดหนึ่ง
อืม อืม ที่วิดีโอคอลมาหาแม่เนี่ยคือแม่ได้เห็นวงหมอลำไหม
มาเห็นตอนตอนคืนวันที่สิบใช่ไหมคืนวันที่สิบค่ะ
ได้ยินเสียงได้อะไรไหม เออ
ก่อนวันที่หาย
ก็คือมีหมอลำจริง
มีจริงค่ะ
มีการเช่าชุดจริงๆเพราะว่าไปถ่ายที่ที่ร้านให้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมแล้วมี พิธีอย่างอื่นด้วยไหม
มีผูกข้อไม้ข้อมือ
มีผู้ใหญ่มาผูกข้อไม้ข้อมือให้เหมือนกัน
มีค่ะ
เขาเขาเป็นคนจ้างพอรู้ทีหลังเขาเป็นคนจ้างมาคนละสามร้อยห้าร้อย
อ่าเขา คน อ่า
จ้างผู้ใหญ่อะ
ใช่ครับ
จ้างคนมาผูกข้อไม้ข้อมือค่ะ
มากันเยอะไหม
ไม่เยอะครับประมาณสิบสิบห้าสิบห้าคนไม่ไม่เยอะมากเยอะ
มากัน
ผูกข้อไม้ข้อมือนี่จัดที่ไหนนะฮะ
ที่บ้านของเขาเลยครับ
ที่บ้านของเขาเลย วันวันที่
วันที่สิบครับ
ที่สิบ
ก็คือสิบพฤศจิกา
ใช่ครับ
ก็คือในวันที่สิบอ่ะมีทั้งมีทั้งไปถ่ายเอ่อไปร้าน wedding จองชุด
ค่ะ
วงหมอลำแล้วก็มีพิธี
ค่ะ ค่ะ
ในวันเดียวกัน
วันเดียวกันค่ะ
หลังจากนั้นมีพิธีอื่นๆด้วยไหม
ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีแล้วครับ
แล้วค่ะ
เสร็จเลยก็รอรอวันแต่ง
เสร็จเลยหาย ใช่ค่ะรอวันแต่ง
หายไปเลย
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็หลังจากสี่ทุ่มคืนวันที่สิบอ่ะติดต่อลูกไม่ได้เลย คุณแม่ก็ตอนเช้าก็โทรอีกก็ติดต่อไม่ได้อีกแต่ว่าได้คุยกับเขาอยู่นะ ได้คุยกับเขาจนถึงวันที่สิบห้า
อืม
ก็หลังจากนั้นเขาก็หายไป
แม่แม่ก็ถามว่าจะขอคุยกับลูกเรา
อ่าแม่ก็ถามว่าขอคุยกับลูกได้ไหมเขาก็บ่ายเบี่ยง
อืม เขาอ้างว่า
อ้างว่าอยู่ข้างนอกบ้างลูกอาบน้ำอยู่บ้างไม่อยากคุยกับคุณแม่บ้าง อ่า
อืม
คุณแม่ก็โทรอยู่เรื่อยโทรโทรจน วันที่สิบห้าขาดการติดต่อจากเขาไป แล้วก็คุณแม่ก็ ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว เพราะว่ากำหนดวันที่สิบเจ็ดจะขึ้นมา
อืม
ภูกระดึง
เขาบอกจะจองตั๋วให้
อ่าเขาบอกจะจองตั๋วให้แต่ว่าเขาก็ไม่ได้จอง
อืม
คุณแม่ก็เลยเหมารถตู้มา
เหมารถตู้ไปเอง
ค่ะเหมารถตู้ขึ้นมาเองไม่เจอค่ะ
อืมแล้วไปเจอไหม แล้วแล้วมันโป๊ะยังไงถึงไปเจอถึงถึงรู้ว่าไป
ก็ให้น้องสาว search หาใน Google ว่าคนนี้เป็นยังไงอะไรอย่างนี้ก็พอรู้คุณแม่ก็ไม่บายใจเลยค่ะ
เออเออ แล้วได้ไปแจ้งความหรือเปล่าครับ
ได้ไปแจ้งความที่ภูกระดึงค่ะ
แล้วเขาว่าไง
เขาก็บอกว่าเออ ลงบันทึกประจำวันไว้ได้เขาถามอายุน้องไงเพราะมันไม่ได้พรากผู้เยาว์มัน
อืมอืม
น้องอายุยี่สิบสี่ปีแล้วเขาบอกเออลงไว้ได้เดี๋ยวเขาพาไปบ้านแม่เขา
แล้วทำไมตำรวจรู้จักอ่ะ
ก็เขาบอกว่าเคส ผู้หญิงคนนี้หลายเคสแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็เลยพาไปถูก
พาไปถูกค่ะ
แล้วได้ไปเจอไหม
เจอ แม่บุญธรรมเขา
อืม
กับพ่อเขา
แล้วเขาว่ายังไง
ก็ถามเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่อง บอกว่าโทรหาลูกหน่อยได้ไหม บอกว่าจะเอาอาทิตย์กลับอย่างอื่นคุณแม่ไม่ติดใจอะไร ให้ลูกคุณแม่กลับมาเขาบอกว่าเออเดี๋ยวเขาโทรให้โทรแล้วก็เขาไม่รับ พอโทรอีกเขารับพอรับถึงเขา
เออ
บอกว่าให้คุยกับคุณแม่อาทิตย์เขาก็วางสายเลยค่ะ แล้วก็ตำรวจพาไปอีกที่หนึ่ง พาไปที่บ้านผูกข้อไม้ข้อมือค่ะ
อืมอืม
ก็ไม่เจอ
มันเป็นมันเป็นลักษณะเป็นบ้านยังไงที่ไปทำพิธี
เป็นบ้านยกพื้นนะคะแต่ว่าหลังใหญ่อยู่นะ
มีคนอยู่ไหม
มีค่ะ
ไม่มีบ้านหลังหลังใหญ่ไม่มีคนอยู่
เออบ้านหลังใหญ่ไม่มีคนอยู่แต่บ้านที่ติดกันอ่ะมีคนอยู่ไปเจอเจ้าของบ้าน
อืม เขาว่าไง
ก็บอกว่าเอออาทิตย์กลับไปแล้ว เขาบอกอย่างเงี้ย
อืม
ถึงบอกว่า คุณยายโทรให้หน่อยได้ไหม
ใช่คือแม่แท้ๆ
เออแม่แท้ๆของเขานะ ค่ะ เขาบอก โทรโทรแต่ว่า เขาไม่รับสาย
สุดท้ายแล้วเราเสียเงินหรือว่าเสียอะไรไปบ้างครับให้กับ บุคคลคนเนี้ย
เสียเงินแล้วก็เสียของพวกเสื้อผ้ารองเท้าอะไรคือไปหมดเลยทุกอย่างแล้วก็พวกโทรศัพท์ของมีค่าคือไม่เหลืออะไรเลย
สร้อยแหวน
ผมออกมาแค่เสื้อผ้าชุดเดียว ที่ออกกลับมา
เงินเนี่ยเสียไปเท่าไหร่ครับ
เงินแสนหกครับแล้วก็พวกโทรศัพท์โทรศัพท์ iPhone แล้วก็ Apple Watch AirPods อะไรคือไปหมดเลยครับทุกอย่างเสื้อผ้าแบรนด์เนมอะไรก็ไม่เหลืออะไรเลยครับ
ครับเงินแสนหกเนี่ยเราไปเสียให้เขาได้ยังไงครับเป็นค่าอะไร
เออเขาเขาบอกว่าเป็นค่า เออเขาเอาไปที่เขาเอาไปจ่ายอ่ะคือค่าหมอลำกับค่าเช่าชุดเขาบอกว่าอันเนี้ยต้องออกก่อนเพราะเฮียยังไม่ให้ก่อนอะไรประมาณเนี้ย ครับเขาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เฮียจะโอนมาให้แล้วเดี๋ยวโอนคืน แต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้โอนเป็นเงินที่ยืมจากเพื่อนมาด้วยนะครับ
ซึ่งเขาก็ไม่ได้เอาเงินตรงนี้ไปจ่ายค่าหมอลำ
ไม่ได้จ่าย
ไม่ไม่รอบแรกอะจ่ายแต่รอบที่สองอ่ะ
จ่ายเหรอ
เจ็ดหมื่นอะไม่ได้จ่ายเขาจ่ายแค่มัดจำไว้ครับ
อืม
แล้วพวกร้านพรีเวดดิ้งก็จ่ายแค่มัดจำร้านการ์ดก็มัดจำมัดจำกับทุกร้านนะครับ
ครับ
ทำทุกอย่างให้แบบเหมือนสมจริงทุกอย่างเลย อ๋อแล้วแล้วก็อีกอย่างที่ผมหนีออกมาไม่ได้เพราะผมก็เป็นห่วงแม่เพราะว่าเขาบอกว่า เออถ้ามึงจะออกไปอ่ะเขาขู่ครับว่าเออถ้ามึงจะออกไปอ่ะแม่มึงญาติมึงอ่ะอยู่กับอยู่กับเฮียนะ ถ้ามึงจะออกไปมึงก็บอกกูจะได้บอกเฮียถูกว่าเอาเอายังไงมันเขาขู่แบบเออจะให้ฆ่าแม่ฆ่าเพื่อนผมอะไรแบบเนี้ย ใช่ครับผมก็เลยบอกว่าถ้ามึงจะทำเพื่อนกูทำญาติกูทำแม่กูอะมึงทำกูให้ตายกูตัวคนเดียวไม่เป็นไรหรอกแต่อย่าไปทำคนอื่นที่เขาไม่รู้เรื่อง ที่ ถ้าเขาจะขู่แบบนี้ตลอดเวลาที่ผมจะออกมา
ซึ่งตรงนั้นมันจะเป็นช่วงเวลาที่วันหลังจากวันที่สิบห้าที่แม่ติดต่อไม่ได้
หลังจากวันที่สิบเก้าเลยครับผมก็
อ๋อหลังจากสิบเก้าแล้ว
ใช่ครับ
อืม ก็แปลว่าสิบเก้าเนี่ยไม่ได้จัดงานแต่งแต่เขายังขังเราอยู่
ใช่ก็ยังอยู่เหมือนเขาปกติเลยครับแต่ก็ย้ายโรงแรมไปทุกวันเลย แล้วพอผมบอกว่าเออผมไม่อยากอยู่แล้วผมไม่ไหวแล้วผมก็บอกเขาตลอดแล้วก็เขาก็บอกว่า นั่นแหละขู่จะทำร้ายครอบครัว จะให้คนไปทำร้ายครอบครัวจะแบบไปที่บ้านบ้างนู่นนี่นั่น คือเขาแบบสื่อหมดเลยว่าผมมีพี่น้องอะไรกี่คนญาติกี่คนก็รู้จักชื่อหมดเลย
ครับสุดท้ายแล้ววันที่สิบเก้าพฤศจิกาเนี่ยที่ไม่ได้แต่งงานเพราะว่าอะไร
เขาเขาอ้างว่าหลังจะมาพังงานแต่งหลังไม่พอไม่พอใจ
จะมาพังงาน แล้วเขาก็ขังเราอยู่ในห้องอะนะ
ใช่ค่ะ
หลังนี่คือแฟนเก่า
ใช่ครับคนคนก่อนหน้าที่เขาไปรับผมที่โคราชเขาบอกว่าเป็นลูกน้อง
แล้วแล้วแล้ววันเนี้ยครับที่เดินทางมาที่สายไหมเนี่ยต้องการที่จะให้สายไหมช่วยเหลือด้านใดอะ
หลังก็โดนเหมือนกัน ผมไม่อยากให้มีใครที่ต้องโดนหลอกแล้วครับมันเสียสุขภาพจิตมากเลยนะครับพี่ มัน ถ้าคนที่แบบใจไม่แข็งพอฆ่าตัวตายได้เลยเพราะผมอะถ้าวันนั้นไม่ได้ออกมาผมก็คิดจะฆ่าตัวตายเหมือนกันครับ
อืม
แล้ว
ตอน
ออกมาก็แบบนอนไม่หลับเกือบทุกคืนเลย กินก็ไม่ได้
ตอนนี้ถ้าเขาดูอยู่เนี่ย อยากจะฝากบอกอะไรกับเขาบ้างครับ มองกล้องได้เลย
ก็
อืม
อย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกแล้วอะ มันถ้าแบบคิดว่าโดนตัวเองมันทรมานจิตใจจริงๆนะครับ
ก่อนก่อนหน้าที่จะโดนหรือรู้จักกับเขาเคยเห็นข่าวก่อนหน้านี้ของเขาไหมครับ
ไม่เคยเห็นเลยครับ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเห็นหน้าตามหน้า
ไม่ไม่
ใช่ครับ
ข่าวเลย
ไม่รู้เลย
ไม่เคยเห็นเลยครับ
ก็คือพอเขาไปเที่ยวแล้วเขาก็เหมือนแบบมาซื้อดริงก์
ใช่ครับ
สองเคสนี้ดำเนินการยังไงครับ
ก็อย่างที่ทุกท่านทราบอยู่แล้วว่าเขามีพฤติกรรมการหลอกลวงเนี่ย มีคดีความมาตั้งแต่ปีหกสอง หกสาม หกสี่แล้วล่าสุดเมื่อหกเจ็ด ก็เป็นพฤติกรรมที่เปลี่ยนจากจากที่เขาเคยหลอกเมื่อปีหกสองเนี่ยคือเขาพ้นจากโทษพ้นโทษมาจากเรือนจำเขาก็ไปคุยข้อมูลกับคนในเรือนจำเนี่ยแล้วก็เอามาหลอกญาติข้างนอกอันนี้คือจุดเริ่มต้นของของบุคคลคนนี้ แต่ตอนนี้ ก็ต้องดูว่าพฤติกรรมเขาน่ะมันเป็นการหลอกลวงและฉ้อโกง เป็นปกติธุระหรือเปล่าเพราะมันหลายคน ทราบว่าก่อนหน้านี้ก็ยังมีอยู่แล้วหลังจากนี้ไปผมคิดว่าก็ยังมีอยู่อีกเหมือนกัน
มีอยู่
ก็เดี๋ยวคงต้องประสานในเรื่องของถ้าจะเป็นของน้องก็ต้องเป็นที่หาดใหญ่ ในเรื่องการฉ้อโกงสภ.หาดใหญ่แต่ของแม่เขาแจ้งข้อความไอ้นี่ไว้เฉยๆว่าบุคคลสูญหาย นะครับเดี๋ยวคงติดตามในเรื่องของคดีความ ที่สภ.หาดใหญ่
โอเค
โอเค
ดูไอ้นี่หน่อยรูปหน่อยรูปหน่อย
สามสิบ
อันนี้แม่ชู ไปแจ้งความ
อะไรแจ้งความร้อง
เนี่ยสองคน มองกล้องครับ
อธิบายนิดนึงว่ารูปรูปรูปเนี้ยที่เราถ่ายเนี่ยมันถ่ายอะไรยังไง
เออไปถ่ายที่ร้านชุดเฉยๆแต่ว่าไม่ได้มีถ่ายพรีเวดดิ้งนะครับถ่ายแค่ลองชุด
ออกไปถ่ายลองชุดอันนี้เป็นภาพที่ไปถ่ายลองชุดกัน
ใช่ครับแล้วก็จ่ายค่ามัดจำไปแค่ห้าพันที่เหลือก็ไม่ได้จ่ายร้านเขาเลยครับเขาบอกว่าเออให้ลูกน้องเขาเคลียร์ให้หมดแล้ว
อืม
เหมือนเงินที่ยืมเพื่อนมาทุกอย่างเขาก็บอกผมว่า ให้ลูกน้องเคลียร์ให้แล้วเพราะผมเป็นคนที่ยืมเพื่อนแล้วไม่เคยแบบผิดวันอะไรเลย เพื่อนถึงให้กล้าให้ยืมครับ
ถือนิ่งๆก่อนนะครับ